เดี๋ยวจัดให้ทุกคู่เลยครับ เดี๋ยวทีนี้คือบอยจะบอกแบบนี้ว่า อ่าเรื่อง คู่จิ้น ของในใจเกินร้อยบอยก็อยากให้แฟนคลับทุกๆคนแบบค่อยๆจิ้นค่อยๆถนอมเขาไปนะครับบางทีอย่าไปกดดันอะไรมากอย่าไปแบบ อย่าไปแบบให้น้องให้อหยังแบบได้เฮ็ด บางทีผมก็ยังพยายามที่จะควบคุมยูทูบเบอร์หน่อยว่าแบบอย่าพยายามชงให้ให้ทุกคนแบบคิดลึกอะไรมากมายเพราะว่าน้องหลายๆคนเนี่ยเราเราก็ไม่รู้ว่าว่าเขายังไงเนาะให้ทุกอย่างมันเป็น ไปตามธรรมชาติให้เขาแสดงออกด้วยด้วยตัวของเขาเองอย่าอย่าให้เขารู้สึกว่าเขาต้องเฮ็ด เพื่อแฟนคลับอหย่างสิไหมครับ เราคือผู้ชื่นชอบใน ในโมเมนต์เราก็ค่อยๆถนอมไปดูไปยาวๆนานๆนะครับ บางที่เอาสมมุติว่าเนี่ยเห็นไหมพอพี่น้องรู้สึกว่าจิ้นยาหยีเพิ่งเข้ามาเนี่ยก็จิ้น จิ้นกับเจมส์บอนด์แล้วทีนี้ ตอนแรกเราก็พยายาม คือคาดหวังเนาะแบบยาหยี ยาหยีมานี่ก็ อ่าพอพอพอเขาเนี้ยเป็นแบบเนี้ยเราจะเอาไปคู่คนอื่นก็ยากอีกเด้บัดนี้ อืมเพราะว่าแฟนคลับบางคนก็ก็ไม่แยกแยะ บางเทื่อก็บ่แยกแยะอยากให้แยกแบบบางทีอ่ะมันจะได้ทำงานกันง่ายเราก็จะได้ทำงานไปอย่างสบายใจ พี่น้องก็จะได้เบิ่งอย่างหลากหลาย เนี่ยบางครั้ง พอพอจะเป็นอย่างเงี้ยสมมุติว่า วันหนึ่งให้ยาหยีเล่นบทนี้แล้วจะไปคู่คนอื่นก็สิยานยากอีกดิบัด อย่างอย่างวีเนี่ยอย่างปาล์มเนี่ยเป็นหมอลำไม่ได้ ปาล์มเนี่ยเป็นเป็นเป็นหมอลำบ่ทันได้สำเนียงลำยังไม่ได้แต่ก็ก็คือเขาคือร้องเพลงได้ แต่วีเนี่ยวีนี่คือเป็นหมอลำแต่พอเขาเนี้ยสมมติว่า วีเล่นบทนี้แล้วบางคนก็เรียกร้องเนี่ยส่งข้อความส่วนตัวมาหาบ่อยว่าให้ น้องปามี่ เล่น หาบทให้เล่นคู่กันได้ไหมคะอะไรประมาณนี้ โอ้ยซึ่งมันกับ ดูในภาพรวมและความเหมาะสมการแสดงหน้าเวที มันกับเนี่ยแหละทุกคน เนาะบอยว่าอยากให้แบบ คืออยากให้เรา ให้เขาเป็นธรรมชาติเราเราต้องแยกไอ้บนเวทีอ่ะ บนเวทีเราเราควร เราควรยอมรับในการ หน้าที่ของศิลปินนะทุกคนเราเฮาอย่าเฮาอย่ารู้สึกว่า พอใจหรือไม่พอใจ ชอบไม่ชอบ คือบ่อยากให้โฟกัสตรงที่แบบว่าผู้นั้นต้องมาคู่ผู้นี้ผู้นี้ต้องมาคู่ผู้นั้นบอยอยากให้ยอมรับการตัดสินใจของบอยอยู่นะบอยเป็นผู้ปกครองบอยเป็นหัวหน้าทีม เพราะว่าเราทำงานก็เพื่อคนดูในภาพรวมคนดูหน้าเวทีด้วยดูสดๆด้วย ตาสีตาสาปูญาตายายที่เพิ่นฟังลำฟังเรื่องฟังเอาเสียงฟังเอาบทบาทการแสดงอ่ะ เออบางคนเพิ่นก็บ่ได้มารู้ในนำเฮาเด้ นะครับ ในส่วนของเบื้องหลังก็มีคลิปออกไปอยู่แล้วเราก็บอยก็อยากให้แยก อยากให้แยกแยะว่าอ๋ออันนี้เรื่องส่วนตัวเขาอันนี้เรื่องการทำงานของเขา นะครับ แบบนั้น บอยกับแอนแบบเรา ฝ่าฟันมาเนี่ย กว่ากว่าจะมันกว่าสิลงเอยกันได้เนี่ย นี่แหละก็เพราะ จริงๆถ้าบ่แคร์อย่างมันก็บ่แม่นเนาะ ที่ผมพูดตอนนี้เพราะผมแคร์ทุกคนแหละ ที่ผมเว้าตอนนี้คือผมแคร์ทุกคนแหละถ้าผมบ่แคร์ผมบ่จำเป็นที่ต้องมาอธิบายก็ใช้ชีวิตของตัวเองไปทำงานของตัวเองไปเต็มที่ แต่นี้คือเราแคร์เราอยากให้ทุกคนเข้าใจ อันนี้คือแค่จังมาเว้าถ้าบ่แคร์แฟนคลับเนี่ย บ่ได้มาเว้าเลย ก็เฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของไป บอยก็บอกน้องๆทุกคนแหละคือบางอย่างอะถ้าเรา เรา บนเวทีมันคือการแสดงนะแต่ข้างล่างเราแสดงไม่ได้นะทุกคน คนสมัยนี้เขาดูออกผมก็บอกน้องๆลูกๆในวงทุกคนว่า อย่าพยายามทำอะไรที่มันไม่จริง มันสุดท้ายมันก็คือเราเองอ่ะจะได้รับผลกระทบ และมันจะผูกมัด มันสิผูกมัดมันสิเฮ็ดให้เฮา สุดท้ายคนที่ได้รับผลกระทบคือคือตัวเราเอง บนเวทีอ่ะอย่างน้อยคนก็ต้องมองว่ามันเป็นการแสดง ได้โอเค แต่คลิปที่ถ่ายทอดออกไปที่เป็นเบื้องหลังเนี่ยที่เป็นหลังเวทีอ่ะหลังม่านอ่ะ อะไรที่มันไม่จริงอย่าไปพูดอย่าไปทำ คนสมัยนี้เขาดูออก มันบ่แม่นสมัยก่อนแบบเว้าอีหยังคือบางทีอ่ะอะไรที่มัน มันปรุงแต่ง มันก็บ่อินเดะเราก็รู้สึกว่า เรารับไม่ได้ มันฟังบ่เข้าหูจั่งซี้แหมพี่น้องรู้สึกบ่อะไรที่มันดูเหมือนการแสดงข้างหลังน่ะ อิหยังที่มันเป็นเหมือนการแสดงเบื้องหลังจั่งซี้แหมครับ ที่ที่ที่หลังฉากที่ไม่ใช่บนเวทีนะ บนเวทีเราตัดออกได้เพราะอย่างน้อยคนก็ต้องเข้าใจว่ามันคือการแสดงตามหน้าที่ที่หัวหน้ามอบหมายให้แต่หลังเวทีอ่ะ มันต้องระวังมากๆเลยถ้าอะไรที่มัน มันไม่จริงแต่ถ้าจริงก็คือ ทำไปเลย ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีทำแล้วมันมันดี กับทุกคนทุกฝ่าย ไม่ให้ใครเดือดร้อนนี่คือทำไปเลย